เป็นเอ่อเป็นขาประจำร้านนี้เลยเครื่องเสียงดี
นี่
แล้วก็ดูแลหลังการขายให้เรียบร้อยมาถึงบ้านเลย แล้วของเขานี่สุดยอดจริง
เป็นไงร้องแล้ว
นี่ไงโอ้โหแบบ
เออการเคลิ้มนะเคลิ้มเลยนี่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 
เคลิ้มเลยเห็นไหม นี่
บอกแล้วจ่ายแล้วจบมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เห็นไหม
วันนี้เราก็เนี่ยมา
มารีวิวให้เรียบร้อยเลย
มาซื้อ มา มาซื้อปูอดใจไม่ได้ติดตามมาหลายวันแล้วเนี่ยเพจแม่เนี่ยทำให้เกิดกิเลสเนี่ยปูสดมากบอกแล้วราคาไม่แพงขอบอกเขาบอกตามมาเลยอยู่มหาชัยบอกไปหลายคนแล้ว
ห้องเย็นซันมารีน
ห้องเย็นซันมารีนเนี่ยบอกมาแล้วนะ
ใช่
วันนี้ก็แฟนผมอะชอบกินปูมาก
วันอ๋อแสดงว่าเห็นเมื่อเช้าใช่ไหมที่โพสต์
เจอปู ถูกเห็นเมื่อวานเมื่อวานที่บอกว่าเตรียมตัวนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้ตื่นใจผมเมื่อเช้านี่แบบเอาแล้วบอกแฟนเดี๋ยวจะมาแล้ว
ตื่นตาตื่นใจมากอันนี้เพิ่งเสร็จแล้วเนี่ย
ตื่นใจนี่นี่นี่อืมนี่
แสดงว่ามาไม่ทันกุ้งเชบวยกุ้งกุ้งกุลา
ไม่ทันไม่ทัน
กุ้งลายเสือไม่ทัน
อืม สด
เอาเลย พี่อย่างเงี้ยแกะให้เขาดูอ่ะเอาเอาที่มันแกะแล้วให้เขาดูเนี่ย เอออย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยถุงหนึ่งเนี่ยยี่สิบสองบาทห้าสิบ
ถูกไหมล่ะอืม
ถูกไหม
นะ
ถูก
ใครอยากสร้างอาชีพไปเลยแล้วเนี่ย
อันเนี้ย เนี่ยหมดเนี่ยหมดเนี่ยคือสองร้อยห้าสิบ
ถูกมาก
มีสิบถุง
อืม
ลองต้องลองสองร้อยห้าสิบเราไปซื้อนิดนึงก็สองร้อยแล้วอันนี้ขายกินเน้นกินทั้งตำบล